ถ้าไป Sea Life ที่สยามคือการเดทของไทยที่ San Diego อเมริกาก็มี SeaWorld เป็นสวนน้ำ Marine Park ค่ะ เห็นดูใหม่ขนาดนี้ใครจะเชื่อว่า SeaWorld ก่อตั้งมากว่า หกสิบ กว่าปีแล้วนะคะ ก็คือตั้งแต่ปี หนึ่งเก้าหกสี่ เลยนะคะ ใครเกิดทันบ้าง อันนี้เป็นบันไดเลื่อนนะคะ คือเราจะได้ชมความน่ารักของเพนกวินแบบไม่มีใครยืนบังกระจกนาน ส่วนตรงนี้ก็จะมาส่องความน่ารักของน้องวาฬเบลูก้านะคะ อยู่ตรงนู้น แล้วก็โซนข้างบนแบบนี้เนี่ยก็จะมีวิทยากรที่จะเล่าเรื่องของวาฬเบลูก้าให้ฟัง ส่วนโซนข้างล่างเนี่ยก็จะเป็นกระจกนะคะ เราก็จะทักทายน้องวาฬได้แบบติดขอบจอ แล้วก็เพิ่งเคยเห็นใกล้ขนาดนี้คือแบบสวยมากเลย แล้วอันนี้นะคะก็คือ Manta Rides นะคะ เป็นรถไฟเหาะตีลังกามาแบบน้ำจิ้มแต่ก็กรี๊ดอยู่นะ และนี่ก็คือการตกแต่งที่แสดงความรักชาติแบบสูงสุดคือธงอเมริกาแบบเต็มมาก อาหารอันนี้คือเศร้ามากแบบจานละยี่สิบกว่าดอลสภาพ อันอื่นราคาพอๆกันนะคะ แต่ไม่ค่อยมีโปรตีนก็เลยไม่ได้สั่งนะ ไฮไลท์ของที่นี่คือโชว์ออก้ากับโลมานะคะ คือ stadium เขาแบบใหญ่มาก แล้วก็มีจอ interact กับผู้ชม คือเขาจะเปิดวิดีโอให้ความรู้ แล้วก็จะมีคำถามแทรกมานะคะ ให้เราแบบชูนิ้วต่อไป น้องออก้าหรือว่าวาฬเพชฌฆาตก็คือแบบน่ารักมากนะคะ คือน้องชอบการสาดน้ำใส่คนดูมากเลย ซึ่งเขาก็จะแจ้งเลยนะคะว่าถ้าใครเลือกนั่งข้างหน้าเนี่ยก็คือเตรียมตัวเปียกได้เลย อันนี้ก็จะมาดูน้องเต่าใดๆนะคะ บรรยากาศข้างนอกคือสดใสมาก คือแบบฟ้าเป็นสีฟ้าเลย แล้วใครสนใจ paint หน้าก็มีเหมือนกันนะคะ หรือว่าถ้าใครเหนื่อยก็มานั่งดูคนพายเรือชิลๆได้จากในสวนน้ำเนี่ยแหละ คืออากาศเขาแบบสดชื่นอะจากนั้นเราก็ไปดู sea lion นะคะ แล้วก็ไปดูฉลามนิดหน่อยกรุบกริบ ออกมาก็เริ่มเย็นแล้วค่ะ แต่ทุกคนยัง joy มากยังเล่นกันสนุกอยู่เลย เจอกันคลิปหน้าค่ะ bye.